แต่ก็ชัดเจนแล้วว่าเป้าหมายใหม่ของโอซิมเฮนคือพรีเมียร์ลีก กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13ET Football Variety ช่องที่จะนำสาระและข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลและกีฬามานำเสนอให้ทุกๆท่านได้รับชมกันแต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ หากผู้ติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกชมข่าวสารตามใจที่ท่านชื่นชอบได้เลยมีลิงก์และเวลาอยู่ที่ description ใต้คลิปวิดีโอนะครับ กราบสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในวันนี้ก็มาพบกับเราเช่นเคย เราก็ไม่รอช้านะครับผมไปเริ่มกันที่ข่าวแรกของเรากันเลย มาทางฝั่งของลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับหลังจากที่ไม่มีข่าวมาหลายวันเลย ทางลิเวอร์พูลหรือหงแดงได้ตกเป็นข่าวใกล้เซ็นสัญญาแข้งใหม่รายที่ 2 ประจำซัมเมอร์นี้กับกาบีเบก้ากองกลางดาวรุ่งของเซลตาบิโก ที่สื่ออิตาลีนะครับได้รายงานว่าได้บรรลุข้อตกลงเรียบร้อยเรื่องสัญญาส่วนตัวกับทางหงแดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ทางเยอร์เก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลต้องการผ่าตัดทีมหลายจุดเลยนะครับหลังที่ได้ปล่อยแข้งชุดใหญ่ที่หมดสัญญาออกไปพร้อมกันถึง4รายเลย แล้วก็เพิ่งจะได้มาใหม่รายเดียวก็คือแม็กอาริเตอร์มิดฟิลด์แชมป์โลกจากไบรตันนั่นเอง ซึ่งล่าสุดเลยนะครับเดลเม็กโซจอโนสื่อในแดนมักกะโรนีได้ระบุว่าเข้าใกล้ได้ตัวกาบีเบกาเข้าไปทุกขณะแล้วเมื่อความคืบหน้าล่าสุดคือตกลงสัญญากับนักเตะได้แล้วที่ตัวเลข 83,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ และถึงแม้ว่าทางนาโปลีเองนะครับที่จะต้องการตัวดาวรุ่งสัญชาติกระทิงดุวัย 21 ปีรายนี้เช่นกันแต่ว่าโอกาสของทีมแชมป์เซเรียอาก็ดูเป็นรองของทั้งฝั่งลิเวอร์พูลที่ค่อนข้างจะชัดเจน ถึงแม้ว่าทางด้านลิเวอร์พูลนะครับจะไม่ได้ไปเตะในถ้วยใหญ่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าแต่ว่าทางกาบี้เองก็พร้อมที่จะเข้ามาร่วมทีมหงแดงเพื่อรับค่าจ้างในระดับที่สูงอย่างน่าพอใจและเชื่อว่าเป็นการเพิ่มโอกาสการติดทีมชาติชุดใหญ่สเปนมากขึ้นหลังที่เจ้าตัวนะครับได้ลงเล่นให้ชุดเล็กมาโดยตลอดเลย และนอกจากนั้นนะครับในวิกิพีเดียเองก็ยังมีผู้ใช้บางรายเข้าไปแก้ชื่อต้นสังกัดปัจจุบันของกาบี้ที่ลงเล่นให้เซลตาไปมากถึง 39 นัดและยิงไป 11 ประตูในซีซั่นล่าสุด ว่าเป็นลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วด้วย แม้ดีลจะยังไม่มีความแน่นอนเลยก็ตาม สำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับนักเตะรายนี้ ก็เรียกว่าเป็นเลือดใหม่เลือดสดเลยนะความฟิตยังโอเคอยู่เพราะว่าอายุแค่ 21 ปีเท่านั้นส่วนจะได้มาจริงๆหรือไม่ก็ต้องติดตามรับชมข่าวสารกันต่อไปนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องต่อไปของเรากันเลยนะครับ วิกเตอร์ โอซิมเฮน ดาวซันโวกัสโซเซเรียอาในซีซั่นล่าสุดมีท่าทีที่พร้อมจะย้ายสังกัดจากนาโปลีมายังพรีเมียร์ลีกโดยที่เอเย่นหัวหอกไนจีเรียได้รัดวันเจรจากับทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลและเชลซีเอาไว้แล้วด้วย ทางด้านชื่อของโอซิมเฮนได้ถูกเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาพักใหญ่ถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับยังไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควรเลยแต่ก็เป็นการเชื่อกันว่านักเตะพร้อมที่จะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกในซีซั่นหน้าอย่างเต็มที่ ซึ่งทางล่าสุดเลย ซาซาทาโวเลียรี่ผู้สื่อข่าวแนวหน้าได้ยืนยันว่าเจ้าของ 31 ประตูในซีซั่นล่าสุดพร้อมแล้วที่จะย้ายออกจากนาโปลีที่อยู่ร่วมทีมมาเป็น 3 ปีโดยมีเป้าหมายที่ 3 ทีมยักษ์ใหญ่ของเมืองผู้ดี ทางด้านซาซาทาโวเลรี่ผู้สื่อข่าวแนวหน้านะครับได้ให้ข้อมูลไว้ว่า ข้อมูลของวิกเตอร์โอซิมเฮนจะเป็นประเด็นตลาดนักเตะรอบนี้ แมนยูไนเต็ดเชลซีและลิเวอร์พูลก็ต่างได้นัดพบตัวแทนของนักเตะกันแล้วด้วยความพยายามที่จะเซ็นสัญญากับดาวซันโวของเซเรียอาสัปดาห์หน้าจะเป็นจุดตัดสินความต้องการของตัวเขาต่อต้นสังกัดใหม่ทั้ง 3 สังกัด แต่ก็ชัดเจนแล้วว่าเป้าหมายใหม่ของโอซิมเฮนคือพรีเมียร์ลีก แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับค่าตัวของดาวยิงวัย 24 ปีก็ยังคงเป็นประเด็นสำคัญอยู่เมื่อนาโปลีซื้อมาแพงตั้งแต่แรกที่ 70 บวก 10 ล้านยูโรจากลิวเมื่อปี 2020 และเมื่อนักเตะนะครับผลงานดีอย่างต่อเนื่องทางด้านของต้นสังกัดเองก็จะไม่ยอมที่จะขายออกแบบขาดทุนอย่างแน่นอน
ก็เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ